ตอนนี้กำลังติดต่อขอเป็นเมียน้อยเจ้าของอันเนี่ยแอปพลิเคชันทั้งแอปฟ้าแอปดำอยู่เขาไม่รับ add นะคะ ก็เลยก็เลยต้องทำการกดเขาแค่นั้นแหละค่ะ อ่ะตัวเห็นบอกเห็นบอกอีนี่สดิ่งแห้งสูอีอีสีบูไหมอีสีบูต้มเมียนี่สดิ่งแห้งสมซื้อไม่หลีอีนั่งสดิ่งค่ะอ่ะใครชอบอ่ะต่อไปแม่มอจะแนะนำตัวเมียก่อนนะคะ ตัวเมียตัวนี้คุณแม่ขาคุณแม่ขาอะไรกับคุณแม่ขาแม่บอกว่า ขาว ขาวหน้าดำหน่อยค่ะ สีเทาแบบนี้เรียกสีอะไรคะ สีเทาแบบนี้สีแดงสูสี blue ค่ะ นี่ สีแบบนี้เขาเรียกว่าสี blue เออ ถ้าเป็นหมา French Bulldog เนี่ยเขาเรียกว่าสี blue แต่ถ้าสี blue แบบ color บ้านเราสี blue ใช่ไหมสี blue มันจะออกสีฟ้านี่แบบนี้เห็นปะ นี่มันจะออกสีฟ้าแบบนี้เนาะเขาเรียกสี blue ใช่ไหมแต่ตัวเนี้ยถ้าเป็นหมา French Bulldog เนี่ยเนี่ยสี blue มันจะเป็นสีแบบนี้ค่ะ นี่ เป็นสีแบบนี้ เอออะขนเนียนๆสั้น ๆ เลยแม่ เด็กหญิงตัวนี้นะคะ ชื่อว่าเด็กหญิงสดิ้งใครชอบน้องสดิ้งดื้อซนมึนค่ะ ใครชอบนิสัย French Bulldog แบบดื้อๆซนๆมึนๆอย่าถามหาความเรียบร้อย มีแต่ความวุ่นวาย มีแต่ความซน <laughs> นี่หาตัวนี้เด้ออีสดิ้งค่ะ เพศเมียนะจ๊ะลูกสาวค่ะแม่ ตาสีตายังก็จ้ะเขาเรียกว่าตาอะไรตาแมว ตาแมวตาไซบีเรียนนะคะ ตามีสีตามีลายค่ะแม่ เพศเมียนะอะใครชอบตัวนี้แม่มอลดให้พิเศษนะ แบบน่ารักน่ารักกรุบกริบนะ วันนี้วันแห่งความรักเอาไปเลยค่ะ ใครมีหัวใจแดงๆนะคะ ทักแชทหาแม่มอเลยค่ะ พิมพ์สดิ้งค่ะ